ขณะที่วันนี้บรรยากาศที่วัดพระพิเรนทร์ที่จะมีพิธีฌาปนกิจน้องแพรวในช่วงห้าโมงเย็นนะคะทางครอบครัวก็ได้ไปเตรียมสถานที่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีพิธีเลี้ยงพระมีญาติและคนสนิทของน้องแพรวมาร่วมในพิธีถวายเพล บรรยากาศยังเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะคุณแม่เองได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวตอนช่วง สิบเอ็ดโมงโดยบอกว่าเมื่อวานนี้ที่โบมากราบขอขมาแม่ไม่ได้รับรู้ถึงความจริงใจความสำนึกผิดจากตัวในโบเพราะว่าวันที่แพรวอยู่ที่โรงพยาบาลแม่เคยให้โบไปพูดขอขมาแต่วันนั้นโบไม่ยอมไปโบบอกกับแม่บอกว่าไม่อยากพูดเพราะว่าน้องยังไม่เสียชีวิต คือแม่ตั้งคำถามนะคะว่าทำไมไม่พูดตั้งแต่ที่โรงพยาบาลคือน้องเสียชีวิตตั้งแต่ยังไม่นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็แสดงให้เห็นว่าโบไม่ได้ทำจากใจจริงไม่ได้รู้สึกสำนึกผิด ผู้สื่อข่าวถามต่อนะคะว่าแม่จะอโหสิกรรมให้โบไหมหลังจากที่มาขอขมาเมื่อวานนี้แม่บอกว่าคือลูกแม่ก็เสียชีวิตไปแล้วแม่จะขออโหสิกรรมให้ไม่อยากให้ชาติหน้าลูกต้องมาเจอเจอกับเหตุการณ์แบบนี้มาเจอกับสามีแบบนี้ชาติหน้ามีจริงขอให้ลูกได้ไปเจอกับคนที่ดีไม่ต้องเจ็บไม่ต้องปวดเหมือนกับมาเจอกับโบ แม่บอกนะคะว่าตอนนี้สภาพจิตใจแย่คิดถึงลูกทุกวันอยากให้ลูกไปสู่สุคติไม่ต้องเป็นห่วงแม่ไม่ต้องเป็นห่วงน้องที่ผ่านมาคิดถึงลูกตลอดได้ยินเสียงร้องไห้ของลูกเป็นเสียงร้องไห้จากความเจ็บปวด คือแม่ยังพูดด้วยว่าที่ผ่านมาแม่เคยเตือนโบ้กับแพรวนะคะเมื่อวันเกิดโดยบอกว่าถ้ารักกันจริงอยากสร้างครอบครัวด้วยกันจริงอย่าทำร้ายลูกของแม่แพรวเคยมาเล่าให้แม่ฟังว่าโบ้เป็นคนอารมณ์ร้อนแม่ก็เตือนสติไปว่าขอให้มีสติคบกันอย่าใช้อารมณ์อย่าทำร้ายกันพอเกิดเรื่องคือแม่ไม่คิดว่าโบ้ที่เคยรับปากกับแม่ในวันนั้นจะทำร้ายลูกของแม่จนลูกเสียชีวิต
น้องแพรวก็พูดว่าเขาอารมณ์ร้อนถ้าอยู่คบกันแล้วไม่โอก็ถอยออกมาแม่ก็จะสอนอย่างนี้เนาะเขาก็คิดว่าผู้ชายมันคงจะน้องแพรวก็คงคุยว่าปรับได้ไหมนิสัยอันนี้ก็คงรับปากกับน้องอะค่ะคนก็มองแล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะโหดร้ายอย่างนี้เนาะ ดูคนนะคะคิดว่าเขาดีค่ะถ้าคนรักกันมันไม่ฆ่ากันอย่างนี้ใช่ไหมอโหสิกรรมไหมน้องมันเสียแล้ว เราก็ไม่อยากมีเวรมีกรรมต่อกันเนาะขอให้เขาใช้เวรใช้กรรมชาตินี้ให้หมดรับไม่ได้เลยค่ะ แย่ค่ะแย่มากค่ะ ขอให้น้องไปสู่สุคติค่ะไม่ต้องห่วงแม่กับน้องค่ะคิดถึงค่ะทำใจไม่ได้เลยค่ะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับนี่คือคุณแม่ แล้วก็น้องของคุณแพรวนะครับ
ค่ะ
ทั้งสองคนเองเนี่ยก็พยายามทวงคืนความยุติธรรมให้กับทางฝั่งของแพรวนะครับ
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้นี่โบ้เนี่ยไปอ้าง ว่าแพรวเนี่ยมีอาการชักเกร็งอย่างงู้นอย่างนี้ จนกระทั่งแม่เนี่ยเดินทางไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอเรียกคุณแม่เข้าไปคุยกับน้องแล้วบอกเลยบอกว่าคุณแม่ทราบไหม ว่าผู้ผู้คุณแพรวเนี่ยนะลูกสาวเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายมาจนกระทั่ง
ค่ะ
เป็นแบบนี้คือคุณแพรวนี่คุณผู้ชมครับ
อืม
คุณหมอเนี่ยต้องปั๊มหัวใจขึ้นมานะฮะ คือพอปั๊มขึ้นมาเนี่ย ขออภัยนะครับคือคุณแพรวเองก็เหมือนกับเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะฮะคือไม่พูดไม่คือ
ค่ะ
คือสมองตายอ่ะอืม สุดท้ายแล้วนะครับยื้อไม่ไหวครับ
ค่ะ
คุณแพรวอยู่ได้แค่สองวันแล้วก็จากไป เนี่ยครับซึ่งในระหว่าง สองสาม วันที่ผ่านมาโบ้เองเนี่ยก็พยายามจะบอกว่า โบ้ขอไปบวชนะ เพื่อจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับแพรว นะแต่ในมุมของการบวชเนี่ยยังไงซะ ก็บวชไม่ได้เพราะมีคดี
เพราะว่ามีหมายจับ
อ่ามีคดีติดตัวเนี่ยคือทางทางทางพระเนี่ยไม่บวชให้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะเพราะจะมีคำถามจากพระเวลาที่บวชเนี่ย ถ้าเกิดมีคดีเขาก็ไม่บวชให้แล้วยิ่งเป็นข่าวเลยเขาไม่บวชให้อยู่แล้ว นะเขาก็เลยอ้างว่าเขาจะทำบุญให้ก่อน ทำบุญให้เยอะๆแล้วเดี๋ยวจะมามอบตัว
อืม
และเขาก็เป็นคนที่คุยกับผมเองในรายการโหนกระแสว่าเมื่อวานนี้เขาจะมามอบตัวแล้วเขาก็มาจริงๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วเขาบอกเขาเป็นนักมวยนะบอกเขาต่อยไปนี่คือเขาก็รู้จุดต้องต่อยตรงไหนอะไรยังไง เขาว่าแบบนั้น
อืม
เนี่ยครับ
ขณะที่พีทน้องสาวของแพรวนะคะคนที่ออกมาเปิดเรื่องนี้ก็ได้โพสต์ข้อความถึงพี่สาวบอกว่าวันนี้พีทพาเอิร์ธมาห่มผ้าเหลืองส่งพี่แพรวขึ้นสวรรค์วิมานชั้นฟ้านะพี่ ก่อนหน้านี้ก็มีการโพสต์ข้อความบอกว่าพาปีโป้ก็คือสุนัขที่บ้านมาหาแล้วนะไม่ต้องห่วงมันนะหลับให้สบายไม่ต้องห่วงอะไรรักพี่ที่สุดในหัวใจ นอกจากนี้ในโพสต์ของพีทก็ยังระบุด้วยนะคะว่าเป็นสิ่งที่แปลกแต่ดีใจนะที่พี่มาหาอย่างน้อยก็รับรู้ว่าพี่มารักนะรักมากจุดธูปทำพิธีให้พี่เข้าออกบ้านปักธูปปุ๊บไฟดับกระพริบสามที
เนี่ยครับ นี่คือคุณพีทเป็น น้องของทางคุณแพรวนะครับ